ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tee Channel และผมก็คือ T นั่นเอง วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมา cast กัน แล้วก็จะมาเล่นกัน โดยไม่โกงอะไรเลย แล้วก็จะเล่น ตาม
When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he looked at the girl.
ตาม ตามยถากรรมที่ <laughs> เราเล่นได้นะครับ
Do you think he was just doing that to make me jealous?
โอ้เปลี่ยน นี่นะครับ
Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if booty call or not.
Create World เลย เกมนี้แบบ ไม่ cast ไม่ได้นะครับ เพราะว่า
So, like, what do you think? Do you, did you think that girl was pretty?
มันเป็นเกมที่เขากำลังฮิต กันอยู่แล้วก็
How did that girl even get in here? Do you see her?
เป็นเกมอมตะด้วย มั้ง
She's so short, and that dress is so tacky.
โอเค
Who wears cheetah?
ทำไมผมถึงไม่ อัพเวอร์ชันนั้นหรอครับ
It's not even summer.
ก็เพราะว่าผมอะ
Why does the D J keep on playing Summertime Sadness? After you get out of the bathroom,
ไม่มีไอ ดี แท้ไงเออก็
can we go smoke a cigarette? I really need one.
เล่นไอ ดี เถื่อนไป
But first, let me take a selfie.
เรื่อยๆ โอเคครับ ขั้นแรกเราก็ตัดไม้กันเลย โอเค ตัดตัดตัด ได้ละ ได้ไม้แล้วนะ โอเค เปิดเสียง เดี๋ยวเสียงมันเบาไปเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะ music ก่อน เปิดสักหน่อยก็ได้ จะได้มีอรรถรส อ่า ซาว จัดเลย ดัน โอเค แล้วก็ตัดไม้ก่อนนะครับ ใครที่เล่น Minecraft ก็จะรู้นะครับ มันเป็นพื้นฐาน <laughs> ของทุก ทุกๆอย่างเลยไม้เนี่ย
Can you guys help me pick a filter?
ถ้าไม่มีไม้
I don't know if I should go with X X Pro or Valencia.
นี่คืออยู่ไม่ได้ จริงๆอ่ะ
I want to look tan. What should my caption be?
พอได้ไม้แล้วแล้วก็ ต้องเอาไป craft
I want it to be clever. How about living with my bitches, hashtag lit.
craft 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 นะครับ
I only got ten likes in the last five minutes.
ต้อง พูดพอด้วย
Do you think I should take it down?
ต้องเอาไป craft นะครับ
Let me take another selfie.
โอเคแล้วแล้วก็เอาไม้ที่ทำเอามา craft ไม้ ไม้ของ craft ของ craft ของ craft ก็ <laughs> จะได้โต๊ะ craft นะครับ แล้วก็ตัดกันต่อ มันจะเป็นเกมให้เอาชีวิตรอดครับ ที่เราจะไม่มีวันตายเนาะ เนื่องจากว่าเราจะแบบไปโดนใครฆ่า อย่างเช่นพวก monster ฆ่า หรือไม่เราก็หิวตาย ไม่ก็เออหิวไม่น่าตายนี่หว่า แล้วก็แบบตกหน้าผาอะไรประมาณนี้จมน้ำตายนะครับ ตายแบบอนาถมากเลย แล้วไม่สมควรตายด้วย นี่นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือไอ้พวกนี้นะครับ ถ้าไม่มีแกะนี่ก็คือ
Guys, Jason just left me selfie.
เราจะไม่มีเตียงนอนนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถเอาขนแกะมาทำเตียงนอนได้
Yeah, the girl next to the girl with no shoes on.
เราก็ ต้องฆ่าแกะสามตัวนะครับ
That's so offensive.
มันจำเป็น ใครที่โลกสวยนี่ก็
Such a fake All her Instagram followers.
จริงๆนะครับ
Who goes out on
ก็ต้องฆ่านะครับ มันเป็นความ จำเป็นครับอ่า
Okay, let's go take some shots.
ผมเห็นแก่คนโลกสวยนะครับ
Throw up.
ผมก็จะฆ่าแกะด้วยดอกไม้
Let's go dance. There's no vodka at this table. Do you know anyone else here?
นี่ครับ ฆ่าเสร็จก็โยนดอกไม้ให้
Oh my god, Jason.
<laughs> ทุยไม่ใช่ครับ ต้องวางหลุมศพให้มันนะครับ โอเคครับ Rest in peace นะครับ โอเค ครบสามอันแล้ว เราก็ต้องหาทำเลในการสร้างบ้าน แต่ก่อนสร้างบ้านเราก็ต้องวางโต๊ะคราฟก่อน เราก็ต้องคราฟเตียงก่อนครับ
Let me take a selfie.
ได้ขนแกะมาก็ต้องรีบคราฟเลย เพราะว่าถ้าตอนดึกๆนี่คราฟนี่มันจะแบบ monster ตึมอ่ะ คือถ้าเราจะคราฟนี่ก็คงไม่ทันอ่ะ มันคงจะมากันเต็มคีปง creeper ซอมบงซอมบี้ skeleton อะไรประมาณนี้นะครับ ไปตัดไม้กันต่อ เกมนี้นี่ถ้าแบบเล่นคนเดียวมันจะดูน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยหนึ่งก็ ขออภัยด้วยถ้าเบื่อก็ไปดู Slender Man เอาก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำ part ที่สองอยู่กำลังทำจิตใจให้สงบสุขเฮฮาจะได้ไม่กลัวนะครับ แล้วก็ craft กันต่อ เวอร์ชันที่ผมเล่นก็เป็น หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะครับ ถ้าดูจาก ตรงหน้าเข้าเกมก็จะขึ้นโชว์ให้ดูอยู่ ก็ตัดตัดไป น้องทีไม่รักโลกแล้วนะครับ น้องทีจะทำลายป่าไม้กัน ตัดกันเลย โอเค
When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he's with that other girl.
มา ถ้าเราสร้าง
Do you think he was just doing that to make me jealous?
บ้านด้วยไม้นะครับ มันก็
Because he
จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ถ้าโดนไฟไหม้นะครับ
night last night, and I don't know if it's a
บ้านก็ไหม้ไปด้วยเลย
So,
เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้สร้างจากหินดีกว่า แต่ว่าเริ่มแรกนี่ส่วนใหญ่เขาสร้างกันใต้ดินหรือว่าเอาดินมาโปะโปะโปะนะครับ อันนี้ผมก็เล่นมานานแล้ว
Sexy. Who wears
ก็นะ
It's not even summer.
ผมก็ใช้ไม้ได้
Why is the Japanese man putting summertime sadness?
<laughs> ก็ไม่รู้สินะ
Can we go take
หรือไม่ก็คนเริ่มเล่นแรกๆก็อาจจะใช้ไม้ก็เป็น ได้
Let me take a selfie.
ก็เคลียร์พื้นที่ บ้านเราจะไม่มีต้นหญ้าหรืออะไรใดๆอยู่นะครับ นอกจากว่าจะอยู่นอกบ้านจริงๆ เกมนี้สร้างได้ทุกอย่างครับ แค่คุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณก็เนรมิตได้ทุกอย่าง แต่แค่มันเป็นสี่เหลี่ยมเท่านั้นแหละ โอเค นี่ก็เป็นบ้านหลังแรกเนาะ เดี๋ยวค่อยขยายไป ทีละ part ทีละ part
Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should get
ก็ไม่ต้องมาสงสัยกันทำไม
Valencia.
บ้านทีมันเล็กจังเลย บ้านทีแม่งไม่มีกระจกเลย
Living with my bitches
ก็คือผมยังไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างทำถึงขนาดนั้นนะครับ
live. Lights in the last five minutes.
แต่ผมก็ทำได้นะเพราะทรายมันอยู่ตรงนี้
Down. Selfie.
เพราะว่าจะทำกระจกต้องใช้ทราย แต่ว่าเราก็ต้องลง เหมืองนะครับ ไป แบบ เอาถ่าน เอาหินมาครับ หิน เอ้ย หินไม่ใช่สิ เอามาครับเตาเผา แล้วก็ เอา อะไรวะ โคอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ่าน เออ ใช่ ต้องใช้ถ่านในการเผานะครับ อ่า แล้วประตูอยู่ไหนวะ อ๋อ ประตูทำตรงนี้ก็ได้ ต้องรีบนะครับ ถ้าตอนกลางคืนนี่คืออยู่ไม่ได้จริงๆ แล้วเราก็ต้องรีบหาเนื้อกินด้วยนะครับ
Jason just liked my selfie. What a creep.
นี่ครับ
Is that guy sleeping over there?
แอปเปิล เอ อใช่
Yeah, the one next to the girl with no shoes on. That is so ratchet.
ถ้าตัดต้นไม้ ถ้าตัดไม้หมดแล้ว อ่ะมันจะเหลือ
That girl is such a fake model.
แต่แบบ
She definitely got all the Instagram followers.
ใบไม้ใช่ป่ะมันก็จะ drop ไอ้พวกต้นกล้านี่มาแล้วก็แอปเปิลเป็น
Who goes out on Mondays?
บางครั้ง
Okay, let's go take some shots. Oh no.
แล้วก็จะสามารถเอาต้นกล้าไปปลูกใหม่ได้
Oh wait, never mind.
หรือถ้าเราอยากให้มันโตไวเราก็ต้องฆ่าไอ้ตัวที่เป็นกระดูกอะ
I'm fine. Let's go dance. There's no vodka at this table.
แล้วก็เอามาคราฟมันก็จะได้ผง
Do you really like it?
เร่งโตนะครับ
Yeah, Jason just texted me. Should I go home with him?
I guess I took a good selfie.
ต้องรีบตัดไม้เพิ่มด่วน บ้านนี้ต้องสร้างอย่างน้อยสี่ชั้นนะครับถึงจะแบบป้องกัน monster ได้ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือแสงสว่างชิบหายแล้วเริ่มมืดแล้วไง เอาแค่นี้ก่อน
Let me take a selfie.
เอ๊ะ ยังไม่มืดนี่หว่า วางวาง วาง วางต่อไป เอาไม้หมดแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> จะมืดแล้วด้วยอ่ะ เออ
Let me take a selfie.
โอ้ ไม่นะ ฉันต้องไม่ตายตอนนี้ part แรกฉันห้ามตายเด็ดขาด ฉันต้องอยู่ให้รอดสิ แต่ต่อไป สู้ต่อไปที ต่อยต่อไป <laughs> ส่วนคนที่ดูนะครับ ห้ามมาเป็นเลียนแบบเด็ดขาด เอาหมัดต่อยต้นไม้นะครับ แล้วมัน ถ้าชีวิตจริงมันต่อยนี่มันไม่หักลงมาอย่างนี้หรอกนะครับ มือเราจะหักแทนมากกว่า โอเคปะ ได้ไม้มาละ มา ยี่สิบอัน เดี๋ยวเราก็จะไปครับ อ่า ตรงนี้ก็มี ทางลง
When this was on the table, I kept on seeing him look at me while he's with that other girl.
ไปเหมือง พอดีผมก็ จะคราฟประตูก่อน
Do you think he was just doing that to make me jealous?
ประตูไม่จำเป็น
Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not.
ครับ ที่ ขุดกับอาวุธนะ ครับ
So, like, what do you think? Do you, did you think that girl was pretty?
ที่ขุดหินแบบไม้
How did that girl even get in here?
นี่ก็
Do you see her?
ดาบ
She's so short, and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer.
ไป ลง
Why is the D J I threw up playing Summertime Sadness?
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำทางขึ้นก่อน
After I get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
นี่ครับขุดหิน เอาไปทำเตาเผากัน ผมได้ยินเสียง Slender Man ครับ มันต้องอยู่แถวๆนี้เลย โอ้ ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยครับ มันต้องอยู่แถวๆนี้แน่นอนเลยครับ โอ้โห เสียงก็หลอนไปไหน เกมนี้นี่แบบ ถ้าเราเล่นแบบ ไม่โกง ไม่ลงมอด หรือว่าไม่ใช้โปรแกรมอะไรช่วยนี่ ถือว่าเป็นเกมหลอนอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ก็น่ากลัวใช้ได้อยู่ โอเค เราได้หินละ เราก็จะไปทำเตาเผากัน
Can you guys help me pick a filter?
ทำเลย
I don't know if I should go with X X Pro or Valencia. I wanna look tan. What should my caption be? I want it to be clever.
เหลือมาอัน นึง
How about living with my bitches, hashtag live. I only got ten likes in the last five minutes.
อ้อลืมไป ว่า
Do you think I should take it down?
ถ่าน มันก็ทำจากต้นไม้ก็ได้
Let me take another selfie.
แล้วก็จะสามารถเอาไอ้เนี่ยไอ้น้ำตาลเข้มเนี่ย ไปใส่ในเตาเผาคู่กับไอ้น้ำตาลอ่อน <laughs> ก็ได้
Let me take a selfie.
เกมนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนผมบอกว่ามันเรียนภาษาอังกฤษจากเกมนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียนอะไรบ้าง นอกจากคำศัพท์แบบพวกวูดวูอะไรที่มันเป็นขนกงขนแกะ แล้วก็ไอเนี่ย ไอ <laughs> ไม้เนี่ย ไอหาไม้เนี่ย แล้วก็เตาพงเตาเผาดาบนะครับ ดาบนี่แบบโอ้โห เป็นศัพท์แบบเกิดมาก็น่าจะรู้ว่าสวอตนะ ครับ
Just like my selfie. What a creep. Is that guy sleeping over there?
ผมไม่รู้มันเรียนหาอะไรมา
Next to the girl with no shoes on?
<laughs> จากเกม นี้ มันบอกว่ามันไปเล่นเซิร์ฟ
That girl is
ฝรั่งฝรั่ง
fake model.
ผมได้เซิร์ฟ คนไทยเนี่ยแหละ
She definitely all her Instagram followers.
ก็ได้ศัพท์
Who goes out on blind dates?
วิบัติมา เยอะเหมือนกัน
Okay, let's go take some shots.
โอเค เอาเตาเผาอยู่ไหนเอาอยู่นี่
I feel like I'm gonna throw up.
ด่วนเลยครับ ต้องรีบทำครับ
Fine. Let's go dance.
อย่างนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดเออ
Vodka at this table.
เนี่ยแหละ
Do you know anyone else here? Oh my god,
เราต้องให้แสงสว่างแก่บ้านนะครับ ไม่นั้น
home with him?
monster เกิดแน่นอน
Take a good selfie.
ระหว่างรอมันทำนี่เราก็จะไปหาเนื้อกินกันนะครับ อยู่ไหนว่าขอหมูหรือวัวสักตัวก็ได้ โอ้ยเน็ตช้าขึ้นตีน โอ้ยไหน
Let me take a selfie.
ได้ยินเสียงซอมบี้ มีแต่แกะ เออ มันน่าจะ drop เนื้อแกะเนาะ ให้แต่ขน โอ้โอ้ยเฮ้ยเชี่ยแล้วไงเชี่ยแล้วอ้านี่นี่โชคดีครับ กูรักพอดี อุ้ยเสียงเฮียอะไรวะ โอ้มึงไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้ว เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้ว ไม่ เริ่มไม่ดีแล้ว รีบวาง torch ได้ยินแล้ว กูได้ยินเสียง spider ในนี้ อ่านะ ตรงนั้นมี iron เย็ดเค ไม่ได้นะครับ เกมนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากมักลาภหายนะครับ ถ้าเราเข้าไปในถ้ำมืด <laughs> เราก็จะโดน monster รุมแดกนะครับ เพราะฉะนั้นได้แค่ไหนเราก็ไปแค่นั้นก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันมืดแล้ว มันเริ่มมืดแล้วอ่ะ ต้องรีบขุดเลย เร็วๆเลยครับ ด่วนเลย ด่วนเลยครับ ซอยยิกเลย ซอยซอยซอย เร็วเข้า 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 เยี่ยมมาก เอาทัดขึ้นมา รีบไป ด่วน อาหารไม่ต้องกินแล้ว ตรงนี้ก็มีทาน ชิบหาย ขออาหารหน่อยเหอะ อยากได้อาหารมากเลยตอนนี้ ไม่มีข้าวแดกกันเนี่ย แล้วบ้านกูกลับทางไหนเนี่ย
Kept on saying look at me
เฮ้ย บ้านกูอยู่ไหนเนี่ยจริงๆ เฮ้ย
Do you think he was just
ชิบหายแล้ว ลืมบ้านไป เฮ้ย ลืมจริงๆนะเนี่ย ไปทางไหนดีเนี่ย เริ่มจะมืดแล้วไง ชิบหายแล้ว ถือดาบไว้ก่อนเลยครับ ทางนี้ชัวร์เลย
Like, what do you think? Did you think that girl was
น่าจะมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
How did that girl even get in here?
ใช่สิใช่สิ
Do you see her?
ต้องถูก นั่นไง
Short, and that dress is so tacky.
ไปเลยด่วนเลยมึง โอ้ บ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จชิบหาย คืนนี้กูจะรอดไหมเนี่ย
Summertime sadness. After we get out of the bathroom,
ไม่เป็นไร เรามีเตียงคู่ใจอยู่
I really need one.
แค่คุณมีเตียงนะครับ ในเกมนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนกลางคืนเป็นตอนเช้าได้อัตโนมัติเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว เช้าแล้ว โธ่ คือไร กลัวที่ไหน โธ่ ไม่กลัวเลย นี่มั้ง มันเหมือนจะเป็นฐานของราชนิดกันหรือเปล่า เฮ้ย แต่ก็ใช้ได้อยู่ หาไป เรามีทัชและเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวต้องไปขุด หินก่อน ต้องเอาหินไปทำที่ขุดหินแล้วก็ ดาบหินนะครับ เพื่อความทนทานและแข็งแกร่ง มากขึ้น ก็จะขุดลง โอ้ย เสียง มันจะร้อนไม่ไหนเนี่ย กูกลัวนะเว้ย ขุดลงไป โอเค ไหนวะ อ๋อ นี่ ครับเลย อย่ามัวรีรอนะครับ เพราะว่าเวลาไม่เคยรอใคร ไปไป เรียบร้อย โอเค ไป หาอาหารกัน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขาดอันนี้ไม่ได้ เผื่อกลางคืนแล้วแบบต้องนอนกลางแจ้ง
Wait, pause. Jason just liked my selfie. What a creep.
ไม้ยัง พอหาได้
Is that guy sleeping over there?
เตายังพอ ขุดได้แต่
Yeah, the one next to the girl with no shoes on.
เตียงนี่ ถ้าหาแกะไม่เจอนี่ชิบหายเลย
That is so ratchet.
นะครับ
That girl is such a fake model.
แบบ
She definitely bought all her Instagram followers.
adventure มาก
He goes out on Mondays.
นี่เราเล่นแบบ Survival
Okay, let's go take some shots.
โอ้ ตรงนี้มีเหมืองอยู่
Oh no.
เราจะค่อยๆลงไป <laughs> กูจะลง
Oh, I'm gonna throw up.
ยังไงเนี่ย
Oh wait, never mind. I'm fine. Let's go dance.
นี่ครับ ขุด
There's no vodka at this table.
เออ อันนี้ก็ต้องขุดเพราะว่า
Do you know anyone else here? Oh my god, Jason just texted me.
ทัช นี่ก็คืออุ้ยกระตุก
Should I go home with him?
ก็คือ
I guess I'll take a good selfie.
ไอที่ให้แสงไฟอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไอเนี่ย ไอ ไอเชี่ยเนี่ย อันเนี้ย เอาไว้ปักไฟ เออ มันคือไฟ นั่นแหละ ขาดไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเวลาอยู่ในที่มืดเราก็จะมองไม่เห็นห่าอะไรเลย
Let me take a selfie.
เวลาทำอาหารก็ต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับ เราจะค่อยๆลงไปกัน อ่า เราก็ลงมาแล้ว อย่างหลอนนะ นี่ครับ ไอรอนขาดไม่ได้ เป็นตัวหลักของการ ขุดทุกอย่าง อ่า แล้วก็จะไปวางรอบๆกันก่อน โอเคครับ เพื่อความชัวร์นะครับ <laughs> ขุดต่อไป
Let me take a selfie.
โอเค ทางทางไหนเนี่ย ทางนี้ ขุดเลย ไอรอนนี่ก็สามารถเอาไปทำที่ขุดหิน ดาบ ขวาน ชุด อะไรต่างๆได้นะครับ มันจะให้ความแข็งแกร่งและทนทานมากขึ้น โอเค แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เพราะว่าอยู่ในนี้นานๆก็ ไม่น่าจะดีนะครับ เพราะว่ามันจะ <laughs> คอยมีตัวอะไรมาหาเราบ่อยๆ มันจะไม่ใช่มีแค่เรา มันจะมีตัวอื่นมาด้วย นั่นไงได้ยินเสียงซอมบี้แล้ว อย่าบอกนะอยู่ข้างหลังอะเอ้ย เอ้ย ได้ยินนะเนี่ย เอ้ย เอ้ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อยู่ข้างบนครับ เสียงมันโดนไฟไหม้ ผมเห็นบางอย่างอยู่แถวนั้นนะอ่ะ ไม่ใช่ หลอนไปเอง เกมนี้มันก็จะมีตำนานอยู่นะครับ มันก็คือ Herobrine นะครับ ก็ โอ้ นั่นไงครับ มันมาแล้ว มันไม่ใช่ Herobrine โอ้ นี่คือ skeleton นะครับ เป็นตัวเหี้ยแห่งปีมันจะทำให้เราตายได้ เพราะฉะนั้นรีบฆ่าเลยครับ โอ้ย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 แหลกแหลกแหลกกูจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ไม่เอานะ กูยังไม่อยากปิดคลิป โอ้ย ดองคีแล้วครับ โอเค แล้วก็ตายกันเรียบร้อยแล้ว โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บาย